สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องสไตล์บาโจนะครับวันนี้ก็มา หวยสูตรเลขวิ่งล่างนะครับอันนี้สูตรนี้จะเป็นสูตรปรับปรุงใหม่นะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นของอาจารย์ ดังๆที่เอามาลงกันนะครับที่ให้ตัวเดียวนะครับแต่ตัวเดียวมันไม่เข้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมเลยมาปรับปรุงใหม่นะครับ เผื่อว่ามันจะเข้าอีกนะครับผมเลยมาปรับปรุงดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสูตรนี้นะครับ นะครับ ก็ดูกันนะครับวิธีปรับปรุงก็จาก1ตัวนะครับตัวเด่นนะครับผมก็ปรับปรุงเป็น2ตัวนะครับดูว่ามางวดหน้าเนี่ยมันงวดจะถึงนะครับมันจะเข้าหรือเปล่านะครับเพราะสูตรนี้มันเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่11วันที่1เดือน11นะครับ นะครับ ก็จะได้ วิธีคำนวณเดี๋ยวดูช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายว่าคำนวณยังไงนะครับผมมาปรับปรุงใหม่นะครับนะครับวันนี้ก็จะได้3 4นะครับ3 4นะครับเลขเด่นนะครับงวดต่อไปออกอะไรครับวันที่16เดือน3วันที่16เดือน11ครับออก03นะครับ3นะครับวันนี้ก็ได้8 9นะครับงวดต่อไปออกอะไรครับ78นะครับ78 8เข้านะครับวันนี้ก็ได้0 0 1นะครับ งวดต่อไปออกอะไรครับ วันที่17เดือน12ครับออก08นะครับ0เข้านะครับวันนี้ก็ได้23ครับ23งวดต่อไปออกอะไรครับ ออกวันที่30เดือน12ออก02นะครับ2เข้านะครับวันนี้ก็ได้01นะครับ01งวดต่อไปออกอะไรครับวันที่17เดือน1ครับ ออก50นะครับ0เข้านะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับจะได้01เหมือนกันนะครับกับงวดที่ก่อนงวดที่ผ่านมานะครับงวดต่อไปออกอะไรครับ งวดวันที่1เดือน2ครับออก09นะครับ0นะครับเข้านะครับ วันนี้ก็จะได้8กับ9นะครับงวดต่อไปออกอะไรครับ งวดต่อไปออก98นะครับวันที่16เดือน2นะครับออก98เข้าทั้ง2ตัวนะครับผมไม่ได้วงกลมมานะครับ98นะครับตั้ง8ตั้ง9เลยนะครับเข้าทั้ง2ตัวนะครับวันนี้ผมไม่ได้วงกลมนะครับ นะครับวันนี้วันที่12ครับก็ได้เลขเด่นครับ6กับ7นะครับ6กับ7งวดต่อไปออกอะไรครับ งวดวันที่1เดือน3ครับออก06นะครับ6เข้านะครับ นะครับแล้วงวดนี้ครับก็ได้78นะครับ งวดวันที่16เดือน3ครับออก32นะครับไม่มานะครับงวดนี้ไม่เข้าเลยนะครับ นะครับให้78นะครับแต่วันนี้ออกวันที่16เดือน3ออก32นะครับไม่เข้านะครับวันนี้นะครับไม่เข้า1งวดนะครับ งวดนี้ครับวันที่16เอามาตั้งนะครับเอาวิธีคำนวณนะครับก็เอา หลัก ร้อยนะครับมาบวกหลักร้อยเลขท้าย รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับก็จะได้นะครับ6บวก1เท่ากับ7นะครับ7จากนั้นก็เพิ่มแต้มไป1แต้มก็เป็น8นะครับก็จะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ วันนี้ครับวันที่16เดือน3นะครับก็ได้เลขเด่น2ตัวครับคือ8กับ9นะครับ 8 กับ 9 ครับงวดที่ผ่านมาครับออกอะไรครับออก 92 นะครับเลข 99 นะครับ เลข 9 มานะครับวันนี้ครับมาคำนวณครับ7นะครับหลักร้อยนะครับมาบวกกับ 2 หลักร้อยเลขท้ายรางวัลครั้งที่ 1 นะครับก็7บวก2ก็เท่ากับ9นะครับแล้วก็บวกเพิ่มแต้มไป1แต้มก็เป็น0นะครับ9บวก1ก็เป็น10นะครับเอาหลักหน่วยตัวเดียวก็เป็น0นะครับก็จะได้9กับ0นะครับ เลขเด่นงวดนี้นะครับวันที่16เดือน3นะครับ16เดือน4นะครับ9กับ0นะครับดูนะครับเพื่อนๆนะครับ9กับ0เลขเด่น2ตัวนี้ว่ามันจะมาไหมนะครับ2ตัวล่างนะครับนะครับ ว่ามันจะมาไหมครับ9กับ0เนี่ย งวดนี้มันจะมาอีกไหมนะครับ9นะครับ หรือว่า0นะครับและเปรียบเทียบกับสูตรก่อนๆด้วยนะครับว่ามันเลขตัวไหนมันตรงกันนะครับ ได้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็เน้นย้ำทุกครั้งนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะสูตรนี้เป็นสูตรปรับปรุงนะครับ ผมปรับปรุงมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับได้เป็นแนวทางนะครับแล้วมาเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับเลขเด่นนะครับ และอย่างหนึ่งผมเน้นย้ำทุกครั้งเลย <laughs> เลขดับนะครับมาดูกันซิว่างวดนี้อาจารย์ดังๆเนี่ย ที่ก็จะให้เลขดับล่างมันจะเป็นเลขอะไรนะครับ ได้เลขดับมาแล้วก็เอามาตัดดูนะครับตัดเล่นๆดูว่าตัวไหนมันจะเหลือนะครับน่าจะเป็นตัวเด่นนะครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ ก่อนหวยออกเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกทีนะครับวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับทั้งวิเคราะห์เลขชน2ตัวล่าง2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนในคลิปเดียวเหมือนเดิมนะครับ นะครับคลิปหน้าก็มาดูหลัก10กับหลักหน่วยนะครับไปเร็วๆกันเลยนะครับเพราะช่วงนี้ผมจะพยายามลงคลิปวันหนึ่งประมาณ 2-3 คลิปนะครับให้มันเร็วๆนะครับว่าก่อนจะถึงเลขออกนี่ผมต้องการให้เพื่อนๆได้มีเวลาได้ไปเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นตัดเลขดงเลขดับด้วยนะครับแล้วก็จะได้มีเวลาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าเป็นวัน2วันนี้ก็คงจะไม่ทันนะครับนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสุดท้ายนี้เพื่อนๆรวยๆนะครับวันที่16เดือน4หวังว่าคงจะถูกหวยกันทุกคนนะครับ <laughs> นะครับคงจะ คิดว่าคงจะไม่พลาดเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับนะครับ นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ <laughs>